105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะคุณกฤษฎาคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและคุณวรวีครับ
ค่ะแหมก็ถือว่าเราส่งไม้ต่อนะจากเป็นเจ้าภาพประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกเนี่ยก็ไปส่งไม้ต่อให้กับสหรัฐอเมริกาแต่ว่ามันก็มีหลากหลายการประชุมใช่ไหมคะอย่างเช่นเรื่องของกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกอาจจะท้าความนิดนึงนะคะว่าบทบาทของไทยหรือว่าเรื่องของเอเปกที่กำลังจะ มีสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพเนี่ยมีประเด็นอะไรยังไงบ้างที่น่าสนใจนะคะ
ได้ครับ ก่อนอื่นผมขอเท้าความนิดหนึ่งว่าประเทศไทย
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพเอเปก ได้ชูประเด็นเรื่อง Bio Circular และ Green นะครับความร่วมมือ
อ๋อ BCG ค่ะ
สินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับ BCG ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะผูกพันอยู่กับกฎหมายแข่งขันทางการค้าโดยตรง นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราทำตลาดตรงนี้ขึ้นมานะครับก็แน่นอนที่สุดในเรื่องของการส่งออกและก็การ
ค่ะ
ที่ประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการนะครับของตลาดทั่วโลกอันนี้ก็จะเป็นอันที่เราได้ปักหมุดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ สำหรับเอเปกเนี่ยก็มีประเทศทั้งหมด 21 ประเทศด้วยกัน นะครับ
ค่ะ
ในอาเซียนเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งใน6 ประเทศ 7 ประเทศอาเซียนนะครับที่ได้เป็นสมาชิกอยู่นะครับยกเว้นลาวกัมพูชา
ค่ะ เมียนมา
แล้วก็พม่านะครับแล้วก็
ค่ะ
ในแต่จีนเนี่ยเขาก็เป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับ IPEF เนี่ยก็เป็น อีกอันหนึ่งเป็น Indo-Pacific ความร่วมมือหลวมๆแบบเดียวกันกับ APEC คือเป็นความร่วมมือเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นการเปิดตลาด
ค่ะ
ไม่เหมือน RCEP
ค่ะ
นะครับหรือ CPTPP นะครับซึ่งเป็นการเปิดตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย APEC กับ IPEF เนี่ย ก็สอดคล้องกัน ในแง่ที่ว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยต้องการให้อินเดียเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมด้วย กับ APEC นะครับอันนี้เนี่ยเราจะยังไม่พิจารณาถึงเรื่องความมั่นคงนะครับ
อืม
ยังเป็นเรื่องการค้าเศรษฐกิจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้อินเดียเข้ามาอยู่ใน IPEF เนี่ย ก็จะช่วยเกื้อหนุนทำให้ APEC มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและก็ในเรื่องของการตลาดเนี่ย IPEF กับ APEC เนี่ยก็จะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
อันที่เราพยายามจะทำกันอยู่นะครับสำหรับการแข่งขันทางการค้า กับ ที่เกี่ยวข้องกับ IPEF ด้วยเนี่ยนะครับก็มี ส่วนที่เขาได้พิจารณาด้วยกัน แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็เป็นที่น่าเสียดาย <coughs> ว่าการเจรจาการค้า ความร่วมมือทางการค้าและเศรษฐกิจของ IPEF เนี่ย ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควร
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทางสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะ ปิดการเจรจาภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว นะครับ ที่สามารถทำข้อตกลงกันได้เนี่ยมันมีเพียงอันเดียวก็คือเรื่องของห่วงโซ่อุปทานซึ่งอันนี้ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่า
อืม
ภายใต้วิกฤตการณ์ของโควิดเนี่ย ห่วงโซ่อุปทานของ
ค่ะ
อุตสาหกรรมทุกอันเลยนะครับขาดสะบั้นหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ
อืม
ทางด้านห่วงโซ่อุปทานการขนส่งโลจิสติกส์นะครับของ IPEF และของ APEC ด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้เพียงอันเดียวนะครับภายใต้ IPEF ส่วน APEC เนี่ยก็เรื่องการแข่งขันทางการค้า ก็จะเกื้อหนุนจะเป็นผู้นำนะครับ ทางด้าน เขาเรียกว่า competition law ความจริงแล้วการแข่งขันทางการค้าเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเป็นคนละอย่างกันกับการแข่งขันทางการค้าของ IMD นะครับที่เราพูดถึงเรื่องขีดขั้นความสามารถการแข่งขัน การแข่งขันการค้าอันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันเพื่อใช้บังคับ ธุรกิจต่างๆนะครับให้มีการประพฤติปฏิบัติที่ยุติธรรมต่อกันครับ
อ๋อ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เหมือนกับให้โปร่งใสทำธุรกิจแบบแฟร์นะคะนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่ค่ะคุณกฤษฎาพูดถึงเรื่องของ BCG ที่มาเริ่มต้นใน Bangkok Gold ตอนที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะอยากให้ขยายความนิดนึงคือเราได้ยินคำว่า BCG ก็มีหลายท่านพูดถึงนะคะแล้วก็มันก็ยังมีเรื่องของมันเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วด้วยนะคะอาจจะพูดถึงเรื่องรวมๆถึง AI มีประโยชน์ยังไงเศรษฐกิจดิจิทัลยังไงแล้วมันจะมีผลกับเรื่องของการแข่งขันในด้านเศรษฐกิจอย่างไรนะคะ
อ๋อครับ BCG กับ AI เนี่ย ยังแยกกันอยู่นะครับเพราะว่า BCG เนี่ยเป็นเรื่องของธุรกิจ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับ sustainability ส่วน AI เนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การที่เราจะใช้เครื่องจักรนะครับในการ ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไปได้ยังไงนะครับ รวมทั้งเรื่องของ
ค่ะ
Data Privacy แล้วก็ เรื่องของการทำงานทั่วไปไลฟ์สไตล์ต่างๆเพราะฉะนั้น BCG กับ AI เนี่ยยังแยกกันอยู่แต่ว่าการเจรจาต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางด้านดิจิทัลเนี่ยก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับของ AI และก็ของแพลตฟอร์มต่างๆผมอยากจะให้ดูอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
แพลตฟอร์มของAI เนี่ยขณะนี้ยังไม่มีการที่จะมีการกำกับดูแลกันเลยนะครับเป็นของใหม่มากเพราะว่าเพิ่งออกมา
ค่ะ ค่ะ
ChatGPT เพิ่งออกมาเมื่อเดือน ธันวาปีที่แล้วนี่เอง
พฤศจิกายน ค่ะค่ะ
ส่วนแพลตฟอร์มของ การค้าขายเนี่ย ก็ยังไม่มีการ ควบคุมที่ชัดเจน นะครับแพลตฟอร์มของการค้าขายปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นแพลตฟอร์มทางด้าน Marketplace นะครับพวก e-commerce ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับในการที่จะออกกฎระเบียบต่างๆให้ควบคุมให้ได้นะครับ แล้วก็การผูกขาด ของแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานการแข่งขันทางการค้าทั่วโลกเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่ส่วน BCG เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ กำลังเกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่มีการควบคุมชัดเจนเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใน เวทีของเอเปกเนี่ยเขาก็ได้มาพูดคุยกันว่าควรที่จะมีการประสานงานในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
อืม
ก็ไม่ทราบว่าจะตอบคำถามคุณวรวีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามีเรื่องของชาติอาเซียนเขาทำความตกลงกันแล้วใช่ไหมคะเหมือนเดินหน้าไปแล้วแหละในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น BCG หรือว่าเศรษฐกิจ AI อะค่ะอยากจะให้คุณกฤษฎาเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ
ครับ เรื่องนี้เนี่ยทางอาเซียนก็ตกลงที่จะให้มีการทำข้อตกลงระหว่างกันนะครับ10ประเทศนะครับ ทางด้าน อาเซียน Agreement on Competition นะครับเรื่องการแข่งขันโดยตรงเลยนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ย เพิ่งเริ่ม นะครับเพิ่งเริ่มแล้วก็ใช้เวลาในการเจรจาอาจจะประมาณ2 ปี นะครับ จะเห็นได้ว่าอาเซียนเนี่ยมองในแง่ของ centrality คืออาเซียนเป็นศูนย์กลางนะครับของการทำธุรกิจ โดยประเทศที่ชัดเจนที่สุดก็คือสิงคโปร์เนี่ยอยู่ติดอันดับ1อันดับ2ของโลกมาตลอดนะครับในเรื่องการแข่งขันในเรื่องธุรกิจในเรื่องศูนย์กลางของการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย อาเซียนเนี่ยก็จะพูดคุยกันในลักษณะข้อที่1คือเรื่องนโยบาย ว่านโยบายการแข่งขันเนี่ยควรจะต้องเกื้อหนุนกัน นะครับถ้าหากเป็นนโยบายที่ขัดกันแล้วเนี่ยจะไม่มีอาเซียนที่จะมาลงทุน ด้วยกันเองแล้วก็จะไม่มีประเทศใดในโลกที่จะมาลงทุนในอาเซียนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ต้องชัดเจนเลยนะครับอาเซียนจะต้องประกาศนโยบายตรงนี้ออกมาชัดเจนว่าอาเซียนมีนโยบายที่จะเปิดกว้างทางด้านการแข่งขันเป็นประการใดบ้างนะครับอันที่สองก็คือเรื่องกฎหมายนะครับกฎหมายของอาเซียนนี่แตกต่างกันมากจะเห็นได้ว่ามาเลเซียเนี่ยเขาไม่มีกฎหมาย แข่งขันทางการค้าที่ครอบคลุมไปถึงการควบรวม ธุรกิจ
อื
อันนี้ไปอยู่ที่กระทรวงยุติธรรม
ม
ก็ได้มีความพยายามที่จะให้มีความผนึกกำลังกันนะฮะของกฎหมายของ
อ๋อ
การค้าของอาเซียนเนี่ยให้คล้ายๆคลึงกันให้สอดคล้องกันเป็นไปตามนโยบายนะครับของอาเซียนทางด้านการแข่งขัน คุณวรีต้อง ตระหนักนิดนึงเช่นกันนะครับว่ากฎหมายของอาเซียนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อื
การลงโทษก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ม
ยกตัวอย่างว่า เวียดนามต่างๆเวียดนามเนี่ยเขาก็ พยายามที่จะให้มีการลงโทษที่เข้มงวดนะครับ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการลงโทษที่ ผ่อนคลายนิดหนึ่งนะครับ มองดูเหตุและผลต่างๆแต่ว่าการบทของการลงโทษต่างๆเนี่ยเหล่านี้เนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ กฎหมายปกครองเป็นผู้ที่ดูแลนะครับส่วนกฎหมายอาญาเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับของบางประเทศของอาเซียนเนี่ยยังลงโทษทางอาญาอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของ harmonization ของบทการลงโทษต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ คงจะต้องมา ดูกันว่า บทการลงโทษเนี่ยควรจะ คล้ายคลึงกันอย่างไรนะครับเพื่อที่ว่าการลงทุนเนี่ยจะได้มาทั่วถึงกันไม่ใช่ว่าจะบอกว่าอ้าวประเทศนี้ลงโทษหนักฉันไม่เข้าละประเทศนี้ลงโทษน้อยฉันก็อยากจะเข้าเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการบังคับกฎหมายเนี่ยหน่วยงานของอาเซียนเนี่ยจะต้องร่วมมือกันครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วพอดูของเอเปกเนี่ยมันก็จะเหมือนมีกับกลุ่มประเทศซ้อนๆอยู่นะคือเอเปกมีเขตเศรษฐกิจ21 เขตเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ยังมีกรอบความร่วมมือเอเชียแปซิฟิกอีกมีอาเซียนอีก10ประเทศเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เรื่องของการเติบโต
14ครับ ครับ
เรื่องของการเติบโตของกลุ่มเหล่านี้นะคะมันมียังไงแล้วบทบาทของอาเซียนในเรื่องของการแข่งขันทางเศรษฐกิจนั้นจะเป็นยังไงนะคะ
คืออาเซียนก็มีไทยเวียดนาม สิงคโปร์มาเลเซียอินโดฟิลิปปินส์บรูไนนะครับที่อยู่ทั้งเอเปกและก็อยู่ทั้ง
ค่ะ
IPEF นะครับ ส่วนเอเปกและ
ค่ะ
IPEF เนี่ยไม่ ลาวกัมพูชา พม่าไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็ไปอยู่ที่
อืม
RCEP Regional Cooperation คงจำได้นะครับ
ค่ะ
RCEP Regional Cooperation with Asia เนี่ยนะครับ Asia Pacific เนี่ย ในขณะที่ RCEP เนี่ยเป็นการเปิดตลาด นะครับเพราะฉะนั้น RCEP กับ
ค่ะ
APEC กับ IPEF เนี่ยคนละอย่างกัน APEC
อืมอืม
กับ IPEF เป็นความร่วมมือเฉยๆนะครับ
ค่ะ
ส่วน RCEP เนี่ยเป็นการเปิดตลาดอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยคือ
อ่า
ถ้าหากว่า IPEF ไม่สามารถที่จะเจรจาต่อไปได้นะครับในลักษณะที่จะเป็นการร่วมมือ ที่จะเปิดตลาดซึ่งกันและกันได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
IPEF กับ APEC เนี่ย ก็คงจะทำได้เฉพาะในเรื่องของความร่วมมือหลวมๆนะครับ
อืม
ที่เกิดขึ้นภายในอาเซียนเช่นกันนะครับเพราะว่าการกฎหมายเนี่ยมันก็จะต้องบังคับเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดซ้อนๆกันเนี่ยนะครับเป็นขนมชั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามันเป็นประเด็นที่อาจจะต้องมาพูดคุยกันในอาเซียนเช่นกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อาเซียนไม่ใช่ทุกประเทศที่เป็นประเทศที่ให้การสนับสนุน APEC กับ IPEF เพราะฉะนั้นภายในอาเซียนเนี่ยอาจจะต้องดูว่า
ค่ะ
APEC กับ IPEF เนี่ยได้มีความร่วมมืออะไรกันบ้างแล้วแล้วก็นำมาจรรโลงนำมาใส่ไว้ในข้อตกลงของอาเซียนนะครับ ผมอยากจะ
ค่ะ
พูดอย่างนี้นะครับว่า อาเซียนเนี่ยเปิดตลาดแล้ว นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้คือนโยบายลงศูนย์ภาษีลงศูนย์หมดแล้วนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ
ภายนอกเนี่ยคนสามารถเข้ามาศูนย์ได้แต่ภายในเนี่ยนะครับคุณวรวีฮะภายในเนี่ยที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
behind the borders หรือว่าหลังจากที่เดินก็ข้ามมาจากพรมแดน ผ่านศุลกากรมาแล้วเนี่ยกฎหมายภายในประเทศของแต่ละประเทศเนี่ย มันยังไม่เหมือนกันไม่ใช่ไม่เหมือนกันเราไม่ต้องการให้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าแต่ละประเทศมีสิทธิเสรีภาพและอธิปไตยแต่ว่าทำอย่างไรเนี่ย ถึงจะเกิด level playing field นะครับที่ใช้คำว่า level playing field นี่คือ มาตรฐานของกฎหมายเนี่ยเป็นสากลที่ทัดเทียมกัน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการแข่งขันทางการค้าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อาเซียนจะต้องมาพูดคุยกันโดยใช้บริบทของ
ค่ะ
IPEF และก็ของ APEC มาใช้ร่วมกันครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เน้นก็คือ
มีเวลาสัก2 นาทีดิฉัน ค่ะ
เรื่อง SME นะฮะ
ค่ะ
SME เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญของ อาเซียนที่จะทำให้เกิดการเดินหน้าไปได้ของเรื่องการแข่งขันทางการค้าถ้าไม่มี SME ห่วงโซ่อุปทานก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้และห่วงโซ่อุปทานเกิดขึ้นไม่ได้การแข่งขันทางการค้าก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ อยากจะให้มองภาพย้อนกลับไปว่าควรจะเริ่มต้นมาจากว่า SME นะครับแล้วก็ห่วงโซ่อุปทาน รวมแล้วก็มาถึงเรื่องกฎหมายแข่งขันทางการค้าและนโยบายแข่งขันครับ
ค่ะอ๋อวันนี้ขอบพระคุณนะครับแหมขออภัยด้วยพอดีเวลาจำกัดเพราะเดี๋ยวต้องไปฟังข่าวต้นชั่วโมงตรงเวลานะคะแต่ว่าวันนี้ขอบพระคุณนะคะแหมก็เป็นภาพรวมนะคะของบทบาทของอาเซียนแล้วก็เอเปกนะคะเดี๋ยววันหลังคงต้องมาคุยกันต่อนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าประเด็นหลักๆคือเรื่องของการแข่งขันเลยนะคะแต่ค่ะ
ครับ ครับ ครับครับยินดีครับครับคุณวรีครับยินดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะคุณกฤษฎาเปี่ยมพงศ์สารนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ